สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Urban Talk Thailand รายการที่จะพูดคุยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเมืองและการพัฒนาเมือง วันนี้เป็น episode ที่ ห้าสิบสอง นะครับ Sandwich Generation คนที่ต้องแบกรับสองชั้น ถามว่าคนกลุ่มนี้เป็นคำใหม่หรือเปล่า ก็จริงๆก็เป็นคำใหม่นะครับ แล้วก็ไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยในประวัติศาสตร์ของโลก ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะทำหน้าที่ดูแลลูกหลานของตัวเองนะครับ ต่อไปก็ได้รับการดูแลจากพ่อแม่ และตัวเองก็ถึงวัยตัวเอง ตัวเองก็เป็นพ่อแม่ขึ้นมาเป็นพ่อแม่แล้วก็ดูแลลูกต่อไป แต่ถามว่า Sandwich Generation คือใคร คือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ช่วงอายุประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ปี ณ เวลานี้เท่านั้นนะครับ อายุประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ปี เริ่มมีการงานที่มั่นคงแล้ว แล้วก็จะต้องทำหน้าที่ดูแลทั้งคนรุ่นพ่อแม่ตัวเองแล้วก็ต้องดูแลลูกของตัวเองด้วย ถามว่า Sandwich Generation เนี่ย ก็คนทั่วไปก็จะพูดถึงปัญหาเรื่องของการเงินนะครับ เพราะว่าต้องดูแลมากขึ้นเนาะคำว่ามากขึ้นเนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่าในบ้านเนี่ยมันต้องมีของสามเซต เพราะสาม generation เนี่ยต้องการของและต้องการการให้บริการหรือการดูแลเนี่ยแตกต่างกันนะคนรุ่นตัวเอง สี่สิบถึงหกสิบ เนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของ partner คู่คู่คู่สมรสนะครับ แฟนที่อยู่ด้วยกันก็ต้องการของในเซตนี้ต้องการรถยนต์นะครับที่เดินทางไปทำงานต้องมีบ้านของตัวเองหรือว่าที่อยู่อาศัยที่มีความมั่นคงของตัวเองอาหารการกินเรื่องของวิถีชีวิตและอื่นก็เป็นคนในกลุ่มนี้แหละครับ แต่คนรุ่นพ่อแม่ก็ต้องการสินค้าบริการของต่างๆภายในบ้านแล้วก็เรื่องของการดูแลเนี่ยแตกต่างกันออกไป ต้องการความช่วยเหลือทางการเงินนะครับจากคนรุ่นที่อยู่ตรงกลาง สี่สิบถึงหกสิบ ต้องการความช่วยเหลือในชีวิตประจำวันอยู่บ้างนะครับ ถ้าร่างกายไม่ไม่ไม่แข็งแรง แล้วก็ยังต้องการเรื่องของการที่จะดูแลสภาพจิตใจด้วยเช่นกันนะครับสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ ในขณะที่กลุ่มเด็กเนาะก็จะต้องการดูแลเรื่องของค่าเทอมนะครับ ค่าในการดูแลรักษาให้ความช่วยเหลือทั้งเรื่องของร่างกายและจิตใจ แล้วก็มีการที่จะ take care ในเรื่องต่างๆตามในลักษณะที่พ่อแม่ดูแลลูกอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเกิดปัญหาส่วนใหญ่แล้วก็จะพูดถึงการเงินครับ เพราะว่าคนรุ่นเก่าเนี่ยคนรุ่นพ่อแม่ คนรุ่นรุ่นตัวสูงสูงสุดนะครับคนผมผมขออนุญาตใช้สามคำนะครับ คนรุ่นปู่ย่าตายาย คนรุ่นพ่อแม่ แล้วก็คนรุ่นลูกนะครับ คนที่เป็น sandwich generation เนี่ยคือคนรุ่นพ่อแม่ แล้วก็จะได้รับความเครียดเป็นอย่างมาก เพราะว่าคนรุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยแน่นอนว่าวิถีแบบเดิมของเขานะครับ หลายๆคนอาจจะเติบโตในพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรม ก็มีวิถีแบบพื้นที่ชนบทและเกษตรกรรม คนเหล่านี้เนี่ยในสถานการณ์เมื่อก่อนนี้เราต้องเห็นภาพก่อนเมื่อก่อนนี้เราใช้คำว่าหลวงเขาหาให้ หรือหลวงเขาให้เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ย รัฐบาลดูแลเกือบทั้งหมดในชีวิตนะครับเพราะว่าไปหาหมอในตัวสถานรักษาพยาบาลของรัฐเนี่ยก็ไม่ต้องเสียตังค์หรือเสียตังค์น้อยแล้วก็คนยังน้อยอยู่ครับอันนี้คือคือจุดหนึ่งนะการเข้าถึงสถานรักษาพยาบาลของรัฐเนี่ยในณเวลาณเวลาปัจจุบันเนี่ยระบบคมนาคมขนส่งไม่ใช่เรื่องไม่ใช่อุปสรรคหลักอีกต่อไปแล้วแต่อุปสรรคหลักคือการขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์แล้วกลุ่มผู้สูงอายุก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆและเป็นกลุ่มที่นะกลุ่มปู่ย่าตายายเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่ต้องการการดูแลสุขภาพที่ค่อนข้างมาก ก็เรียกว่าถ้าในวัยนี้ถ้าเป็นวัยหนุ่มสาวนะครับหรือวัยเด็กเนี่ยป่วยทีหนึ่งก็ไปหาหมอแผนกเดียวแล้วจบ แต่ว่ากลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยไปหาหมอทีหนึ่งแล้วก็ต้องไปหาทุกแผนกเพราะว่ามีหลายโรคนะครับตามวัยเพราะฉะนั้นจะรักษาโรคนึงเนี่ยมันไปพันกับโรคอื่นเพราะฉะนั้นต้องไปโรงพยาบาลบ่อยมากถี่มากแล้วก็เสียเวลาอยู่ในสถานรักษาพยาบาลค่อนข้างนานและถ้าถึงวัยหนึ่งที่จะต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือว่าต้องการการดูแลเพิ่มมากขึ้นอาจจะยังไม่ถึงติดเตียงนะครับก็จะเป็นปัญหาแต่ด้วยสังคมณเวลานั้นเนี่ยครับนอกจาก การให้บริการแล้วยังมีปัญหาเรื่องของการสะสมเงินไว้สำหรับสูงอายุอีกไม่ได้บอกว่าเขาไม่สะสมนะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาเห็นมาตลอดเนี่ยเขาก็หนึ่งคือเขาเห็นคนรุ่นทวดนะครับรุ่นก่อนเขาเนี่ยอายุไม่ยืนหรอกครับ คนรุ่นเก่าค่าค่าเฉลี่ยของคนไทยเนี่ยตอนที่ทำสำมะโนประชากรครั้งแรกนะครับหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเนี่ยมีตัวค่าเฉลี่ยอายุแค่ห้าสิบแปดปีตอนนี้ใกล้ๆแปดสิบแล้วนะครับเพิ่มขึ้นยี่สิบกว่าปีเนี่ยแต่คนนึกถึงคนรุ่นนั้นนะครับ ไม่เห็นครับว่าตัวเองจะแก่ขนาดนี้คือคิดว่าอ่ะ ผมหงอกนะอายุสามสิบปลายๆสี่สิบผมหงอกก็เริ่มนับถอยหลังแล้วครับแล้วก็ช่วงอายุก็ไม่ยืนนักเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้เตรียมเงินเตรียมอะไรเอาไว้ใช้สำหรับตอนแก่ หรือเตรียมแต่ไม่พอกับค่าครองชีพในยุคปัจจุบันนึกถึงนะครับข้างหนึ่งก็คือคิดว่าฉันไม่ได้แก่อีกข้างหนึ่งก็คือสะสมไว้ละเตรียมไว้ละอาจจะแบบเอาไว้ให้ลูกก็ตามแต่พอดียังมีช่วงอายุยืนยาวก็ต้องใช้เองต่อไปเนี่ยแต่ก็ไม่ได้เตรียมไว้เยอะเพราะว่าค่าครองชีพสมัยก่อนแล้วก็วิถีชีวิตสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้ใช้ใช้เงินเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาต้องการความช่วยเหลือทางการเงินเพราะว่าไม่ได้เตรียมมาต่อให้มีเรื่องของบำเหน็จบำนาญสวัสดิการต่างๆก็คิดจากฐานเงินเดือนเมื่อก่อนนี้นะครับมันก็ไม่ได้มากมายนักพอที่จะเลี้ยงตัวเองกับค่าครองชีพในยุคปัจจุบันได้ ลงมาถึงรุ่นลูกครับทุกคนก็ทราบว่าค่าเทอมค่าดูแลรักษาลูกหนึ่งคนเนี่ยมันมันแพงขึ้นเยอะนะครับต่อให้บอกว่าโรงเรียนรัฐบาลจะรับ มีสถานศึกษามีสถานรักษาพยาบาลของรัฐมากมายแต่ก็ย้อนกลับไปจุดเดิมครับมันไม่พอหรือว่าคุณภาพมันไม่ดี และแถมตัวเองเนี่ยนะครับตัวเองคนวัยพ่อแม่ที่เป็น sandwich generation เนี่ยก็ยังมีค่าครองชีพสูงขึ้นเยอะมากนะครับออลองคิดดูว่ามีคนเคยพูดว่าเมื่อก่อนเนี่ย คนรุ่นปู่ย่าตายายไปทำงานสมมุติมีมีแหล่งทำงานนะครับมีที่ทำงานที่ไม่ใช่บ้านตัวเองเนี่ยก็คือเสียแต่ค่ารถกับค่าข้าวไปทำงานเผลอๆเมื่อก่อนนะครับสวัสดิการก็ยังมีข้าวให้กินอีกนะแถมยังเมื่อก่อนยังมีบ้านให้อยู่อีกนะครับ มีบ้านบ้านบ้านของหลวงหรือบ้านบ้านสวัสดิการของตัวภาคเอกชนก็มีครับคือให้อยู่แต่ว่าตอนนี้ ออกออกจากบ้านไปทำงานเนี่ยมันไม่ใช่แค่เสียค่าเดินทางกับเสียค่า ค่าอาหารแล้ว โทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ที่จะใช้ทำงานต่างๆที่ทำให้เรามีการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อจะได้เงินเดือนมากขึ้นนะครับเราต้องใช้ของส่วนตัวของเรามีแล็ปท็อปโน้ตบุ๊กติดตัวและอื่นๆอีกมากมายที่ที่มาเกี่ยวข้องกับการทำงานเมื่อก่อนมีเครื่องแบบหรือชุดปกติไปทำงานได้แต่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะต้องมีอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ชุดต่างๆที่สามารถที่จะไปทำงานได้หลากหลายไปพบลูกค้าไปและอื่นๆไม่ได้นั่งทำงานในที่เดียวปิดตัวเองแต่งชุดอะไรก็ได้ต่อไปแล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ๆเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของบ้านเรา บ้านบ้านเดียวนะครับแต่ว่าที่อื่นก็เป็นปัญหาด้วยผมลองฉายภาพ จากจากเน็ตสองอันนะครับมาให้ท่านดูว่าสองที่เนี่ยก็ประเทศไทยกับโลกเนี่ยมันมีสถานการณ์เดียวกันอย่างไรนะครับ Record ของตัวประเทศอเมริกานะครับก็ใช้คำเดียวกับของเราก็คือกลุ่มปู่ย่าตายายนะครับมีค่าใช้จ่ายอย่างไรบ้างนะครับมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ ค่าดูแลรักษา หรือว่าการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยนะครับในตัว nursing home นะที่ไปพักอาศัยอยู่เนี่ยไม่ได้พักอาศัยอยู่กับลูกหลานเนี่ยก็ สองร้อยสามสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อวันนะครับต่อวัน ในขณะที่ลูกเนี่ยนะครับวัยเด็กเนี่ยนะครับมีค่าเทอมแล้วก็ค่าค่าเนอร์เซอรี่ค่าดูแลต่างๆของเด็กเนี่ยก็คือประมาณ สี่พันสามร้อยยี่สิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อปี แต่สำหรับประเทศไทยนะครับเขาคาดการณ์ว่าถ้าเกิดต้องการมีเงินเกษียณอายุเนาะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่เตรียมเงินไว้ใช้เองนะครับใช้อย่างเดียวนะไม่ได้ให้ลูกให้หลานด้วยนะใช้เดือนละ สองหมื่น เนาะ ใช้ไปยี่สิบปีนะครับก็ต้องคูณยี่สิบแล้วก็คูณสิบสองนะครับเดือนละ สองหมื่น ก็ต้องการ สี่จุดแปด ล้านบาทแล้วนะครับ สองหมื่น บาทเนี่ยเอ่อเรียกว่าค่อนข้างลำบากเพราะว่า กลุ่มผู้สูงอายุอาจถ้ายังไม่มีบ้านต้องเช่าอยู่เนี่ยราคาบ้านก็ค่อนข้างแพงหรือว่ามีบ้านแล้วนะครับการซ่อมบำรุงการดูแลรักษาบ้านก็เป็นต้นทุนนะทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าซ่อมบำรุงดูแลรักษาเพราะว่าถ้าคุณมีบ้านแล้วบ้านคุณก็ไม่ได้ใหม่ถ้าคุณเป็นบ้านใหม่แปลว่าคุณยังผ่อนอยู่นะครับอันนี้คือกลุ่มที่ไม่ไม่ไม่ได้รวยนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นปัญหานะคืออายุเกินหกสิบขึ้นไปก็ตอนนี้ก็ยังสามารถผ่อนได้ก็จึงมีผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า mortgage ขอขออภัยครับ reverse mortgage นะครับก็คือผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าจะ เอาบ้านเนี่ยไปค้ำนึกถึงกลุ่มผู้สูงอายุนะครับกลุ่มผู้สูงอายุไม่มีรายได้แล้วเพราะฉะนั้นพอไม่มีรายได้ประจำสิ่งที่จะได้เงินมาทำอะไรก้อนใหญ่ๆหรือว่าไม่ไม่เหลือเงินแล้วเหลือบ้านอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะมีเงินใช้จ่ายได้เพราะฉะนั้นธนาคารนะสถาบันการเงินก็ออกสิ่งที่เรียกว่า reverse mortgage ก็คือการที่เอา แทนแทนที่เราจะกู้กู้ซื้อบ้านนะ กับตัวของธนาคารกลายเป็น ธนาคารเนี่ย กู้เราแทนกลับกันนะครับคือเราเอาบ้านไปเอาเอาบ้านไปเข้าธนาคารแล้วก็ธนาคารก็จ่ายเงินกลับคืนมาให้เราเป็นรายเดือนส่วนใหญ่แล้วก็ไม่เกิน ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาบ้านหรอกครับแล้วก็ด้วยข้อรับประกันตีตัวมูลค่าบ้านไว้นะครับแล้วก็ด้วยข้อรับประกันว่าจะได้เงินเดือนเท่านี้ไปจนครบตัวมูลค่าบ้านถึงอายุเท่าไหร่ก็ตามทีที่ไปตกลงกันส่วนใหญ่จะเกินแปดสิบขึ้นไปนะครับหรือว่าจะไปจนตายและถ้าเกิดคุณเสียชีวิตแล้วเนี่ยบ้านก็จะตกเป็นของธนาคาร หรือถ้ามีเงินเหลือประมุตั้งราคาบ้านไว้ไว้ห้าล้านบาทตกตกลงว่าได้ได้เงินห้า ห้าล้านบาทธนาคารผ่อนจ่ายคุณเนี่ยคุณก็จะได้กลับมานะครับ เอ่อเป็นเงินทุกเดือนแต่ถ้าคุณเสียชีวิตแล้วเงินยังไม่หมดห้าล้านเนี่ยที่เหลือเขาก็ยกให้ทายาทของคุณไปทายาทของคุณก็มีสิทธิ์ที่จะ ไปเอาบ้านคืนมาจ่ายเงินยอดนี้ที่เหลืออยู่หรือว่าจ่ายจ่าย เพื่อเอาบ้านคืนมาคือหักยอดนะครับที่คุณที่ที่แบงค์ได้ไปแล้วบวกดอกดอกบงดอกเบี้ยอะไรต่างๆหรือว่าคืนเงินมาเลยถ้าเกิดทายาทคุณไม่เอาบ้านกลับคืนมานะครับก็สามารถทำแบบนี้ได้แต่ว่าก็ไม่ง่ายนะครับหลายๆประเทศทำแล้วก็ต้องหยุดเพราะว่าคนสูงอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ สำหรับลูกนะครับเขาประมาณการว่าเอ่อ สี่หมื่นสี่พัน บาทต่อเทอมแล้วก็ถ้าเกิด จะเรียนเนาะจนจบปริญญาโทเนี่ยก็มีการคาดการณ์นะครับเอาไว้ว่าประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับเรียนปานกลางเนาะภาคเอกชนก็ห้าล้านเรียนแบบดีๆก็ยี่สิบเจ็ดล้านนะนะเพราะฉะนั้น ในนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับกลุ่มที่เรียกว่า Sandwich Generation เพราะตอนนี้เป็นกลุ่มที่นะครับในหลายๆประเทศของทวีปเอเชีย เกาหลี ญี่ปุ่นเป็นกลุ่มอายุที่มีการฆ่าตัวตายมากที่สุดเพราะได้รับความเครียด ถามว่าทำไมจึงได้รับความเครียด เพราะว่าแน่นอนว่า มันเป็นกลุ่มที่ไม่ไม่เคยมีเรื่องของประสบการณ์แบบนี้มาก่อน ลองนึกถึงเรื่องปกตินะครับ ไม่เอาเคสพิเศษที่แบบพ่อแม่มีอายุยืนยาวและอื่นๆนะในสมัยก่อนที่ ค่าเฉลี่ยของอายุยังสั้นอยู่เนี่ย ก็คือใช้คนในวัยวัยเด็กเนี่ย ถูกเลี้ยงดูด้วยพ่อแม่แค่นั้น เห็นภาพก่อนว่าคนวัย sandwich generation เนี่ยเลี้ยงดูแค่ลูกตัวเอง นะพ่อแม่เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นยุคก่อนจริงๆที่มีลูกเร็วนะครับพ่อแม่ก็ยังแข็งแรงอยู่ลูกเนี่ยโกนโกนโกนจุกอายุสิบสาม สิบสี่ สิบห้าก็มีมีลูกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งคือพ่อแม่ยังแข็งแรงและทำงานได้ไม่ต้องการการดูแลพ่อแม่ให้ลูกซะด้วยซ้ำแต่ sandwich generation เนี่ยพ่อแม่ก็ไม่ไหวแล้วนะเพราะแต่งงานในช่วงอายุนานขึ้นนะครับคนวัย sandwich เนี่ยกว่าจะมีลูกเนี่ยก็อายุสามสิบกว่าสี่สิบเนาะแล้วก็พ่อแม่ก็ยิ่งแก่กว่านั้นพ่อแม่ไม่ได้อยู่ในเรื่องของกำลังแรงงานแล้วนะครับเพราะฉะนั้น คนกลุ่มนี้ต้องดูแลทั้งพ่อแม่แล้วก็ดูแลทั้งลูกเมื่อก่อนไม่ไม่มีครับเมื่อก่อนดูแลลูกอย่างเดียว แล้วในอนาคตจะมีแบบนี้อีกไหมในอนาคตมีครับแต่ว่า คน วัย สี่สิบถึงหกสิบ จะดูแลพ่อแม่ลดลงเพราะตัวเองเตรียมตัวแล้วตัวเองเห็นแล้วว่าฉันจะคาดและฉันมีอายุ เจ็ดสิบแปดสิบ ปีเพราะฉะนั้นเตรียมตัวครับเมื่อก่อนเขาไม่เตรียมครับเพราะว่าเขาอายุห้าสิบปลายๆหกสิบต้นหกสิบเป็นอย่างมากเขาไปแล้วเขาไม่ต้องเตรียมอะไรระยะยาว แต่ว่า คนกลุ่มนี้ที่ได้รับประสบการณ์จากฉันต้องดูแลทั้งสอง generation เนี่ยก็จะเตรียมตัวเองดังนั้นลูกของเราในวันนี้จะโตขึ้นมาแล้วดูแลเราน้อยลงเพราะเราเตรียมตัวแล้วก็ธนาคารสถาบันการเงินและรัฐบาลก็มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินและผลิตภัณฑ์ในการดูแลรักษาต่างๆที่จะดูแลกลุ่มผู้สูงอายุมากขึ้นตามลักษณะของสังคมผู้สูงอายุนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นกลุ่มเดียวในตัวประวัติศาสตร์โลกที่จะเจอปัญหาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นความเครียดมันเกิดขึ้นครับเพราะว่าต้องดูแลทั้งสอง generation แล้วก็คนหนึ่งก็พ่อแม่ คนหนึ่งก็ลูกนะต้องดูแลทั้งสองอย่างแต่มันแต่มันก็มีข้อดีครับ ข้อดีอย่างหนึ่งนะข้อที่เห็นชัดๆก็คือว่า คนวัย สี่สิบถึงหกสิบ เนี่ยสามารถออกไปทำงานได้อย่างเต็มที่ทำงานสองคนผัวเมียออกไปทำงานได้เลยแล้วก็ทิ้งลูกไปกับพ่อแม่ในบ้านเดียวกันย้ำนะครับในบ้านเดียวกันแตกต่างจากสังคมชนบทและเกษตรกรรมตรงที่ คนวัยหนุ่มสาวคนวัยทำงานเนี่ยเข้ามาทำงานในกรุงเทพหรือในแหล่งงานที่จังหวัดอื่นย้ายเลยแล้วก็ทิ้งลูกกับ ปู่ย่าตายายของของลูกเนี่ยนะครับให้ดูแลลูกอันนี้ต่างกันอยู่ในบ้านเดียวกัน สำหรับตัวชีวิตเมืองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่จะเป็นปัญหาก็คือว่าแม้ว่าจะมีคนดูแลลูกให้ออกไปทำงานได้อย่างเต็มที่มีสองแรงนะครับในการทำรายได้แต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นถ้า เกิดขึ้นกับปัญหาเมืองมันคืออะไรครับ ปัญหาเมืองเกิดขึ้นกับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของที่อยู่อาศัยครับหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น อย่างแรกก็คือกลุ่มหนึ่งกลุ่มข้างหนึ่งก็คือมีที่อยู่อาศัยมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วคือปู่ย่าตายายเนี่ยมีที่อยู่อาศัย แล้วก็พ่อแม่เนี่ยก็เข้าไปอยู่ในที่อยู่อาศัยนี้ด้วยแล้วก็ลูกก็อยู่ในที่อยู่อาศัยนี้ด้วย แต่ถามว่าที่อยู่อาศัยที่อยู่มาตั้งแต่ปู่ย่าตายายวัยปู่ย่าตายายเนี่ยนะครับ มีบ้านตอนอายุสี่สิบกว่าตอนนี้อายุหกสิบ เจ็ดสิบเนี่ยมันสามสิบ ยี่สิบ สามสิบปีแล้ว แล้วก็บ้านเหล่านั้นเนี่ยก็ออกแบบในรูปแบบเดิมพลังงานก็ไม่ประหยัดนะ ไม่ได้ออกแบบสำหรับ การมี ยูนิตแต่ละยูนิตย่อยนะถึงบ้านสมัยก่อนนะครับจะมีห้องนอนอาจจะใช้ห้องน้ำร่วมกันหรือห้องนอนร่วมกันไม่ได้แบ่งโซนอย่างชัดเจนซึ่งไม่สอดคล้องกับวิถีชีวิตคนสมัยใหม่ไม่ได้ออกแบบแบบ universal design ที่จะรองรับกลุ่มผู้สูงอายุอย่างเหมาะสมเพราะฉะนั้นต้องการเงินในการรีโนเวทบ้าน ไม่ใช่บ้านอย่างเดียวครับสมัยก่อนเนี่ยมันไม่ใช่บ้านเดี่ยวเป็นหลักคือตอนนี้ถ้าใครมีบ้านเดี่ยวอยู่นะมาตั้งแต่สมัยพ่อแม่ก็คงไม่มีปัญหาเรื่องของ sandwich generation นะเพราะว่าค่อนข้างรวยเนาะ ถึงจะมีบ้านเดี่ยวอยู่จนถึงทุกวันนี้ได้แล้วก็ถ้ามีปัญหานักบ้านเหล่านั้นก็คงขายได้ในราคาแพงนะครับแต่ว่ามันมีอีกประเภทหนึ่งที่อยู่ในที่เช่ามาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วก็ไม่คิดว่า จะอยู่จนถึงทุกวันนี้แล้วก็เป็นตึกแถว ตึกแถวที่เป็นที่อยู่อาศัยเหล่านี้จะเป็นปัญหาของกลุ่ม Sandwich Generation และในยุคปัจจุบันค่อนข้างมากเพราะว่าต้องแออัดเข้าไปอยู่ในคนสาม generation ที่มีวิถีแตกต่างกันต้องเข้าใจครับว่าแม้จะเกื้อกูลกันคนในครอบครัวเดียวกันแต่ก็มีวิถีแตกต่างกันคนวัยเด็กวัยรุ่นนะคนรุ่นลูกเนี่ยก็มีวิถีอย่างหนึ่งคนรุ่นปู่ย่าตายายก็มีวิถีอย่างหนึ่งคนรุ่นพ่อแม่ก็มีวิถีอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้น ค่าใช้จ่ายที่ต้องมีคือการรีโนเวทบ้านและการจัดบ้านให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิตของแต่ละคนนะครับการแยกเป็นโซนการแยกเป็นอะไรต่างๆก็ยังเป็นจำเป็นต้องมีกับอีกกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มที่ ซื้อบ้านใหม่ คน sandwich generation นะครับซื้อบ้านใหม่แต่ว่าบ้านใหม่เนี่ยมันมีราคาแพงครับมีภาระหนี้สินตามมาเพราะว่า แน่นอนว่าไม่ได้ซื้อเพื่อตัวเองคนเดียวก็ต้องเป็นบ้านที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเพราะว่ามีสาม generation อยู่ในบ้านเดียวกัน แล้วบ้านใหญ่เหล่านี้ไปอยู่ที่ไหนครับคำตอบครับต้องอยู่ชานเมืองแน่เพราะว่าจ่ายในเมืองไม่ไหวแต่ถ้าคุณรวยคุณจะซื้อบ้านสี่สิบล้านหนึ่งร้อยล้านแบบนี้คุณไม่มีปัญหา sandwich generation หรอกครับคุณมีเงินพอที่จะเลี้ยงทั้งปู่ย่าตายายตัวเองและเลี้ยงลูกตัวเองได้อย่างสบายแต่คนที่มีปัญหาคือกลุ่มนี้แหละครับต้องไปอยู่ชานเมือง เพื่อจะมีบ้านที่มีขนาดรองรับสาม generation เพียงพอแล้วก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนอย่างเหมาะสมแน่นอนครับไปอยู่ชานเมืองสิ่งที่เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ตามมาก็คือว่า ระยะทางจากที่ทำงานแล้วก็ที่อยู่อาศัยก็ไกล ไกลปุ๊บแน่นอนในภาพใหญ่ของเมืองก็คือ mileage ของเมืองนะครับระยะทางรวมในเมืองก็เพิ่มขึ้นคุณภาพชีวิตของคุณก็แย่ลงครับ เพราะว่าในเรื่องของคุณภาพชีวิตของคุณคุณก็เสียเวลาอยู่บนยานพาหนะค่อนข้างมากหรือถ้าคุณไม่อยากเสียเวลาบนยานพาหนะนานคุณก็ต้องออกจากบ้านแต่เช้าตรู่ตีสี่นะครับแล้วก็ กลับบ้านในช่วงค่ำหน่อยเพื่อที่คุณจะหลีกเลี่ยงรถติดได้แปลว่าคุณก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านครับซึ่งไม่สอดคล้องครับเพราะว่าปัญหาก็คือคนวัยปู่ย่าตายายต้องการการดูแลคนวัยเด็กต้องการกลับมาบ้าน หรือว่าไม่ต้องตื่นเช้ามากนักเพื่อพักผ่อนอย่างเพียงพอเพื่อจะไปเรียนหนังสือเพราะฉะนั้นคุณแบกรับประเด็นนี้ไปค่อนข้างมากแล้วก็ปัญหาก็คือว่า พออยู่ไกลปุ๊บได้บ้านหลังที่เหมาะสมกับการอยู่สาม generation ภาระหนี้สินก็ตามมาครับพอภาระหนี้สินตามมาสิ่งที่เกิดขึ้นแถมยังต้องไปส่งลูกที่โรงเรียนซึ่งอยู่ในระยะไกลแบบนั้นโรงเรียนชื่อดังทั้งหลายที่คุณอยากให้ลูกเรียนก็ไม่ได้อยู่บริเวณนั้นหรอกเพราะฉะนั้นก็การเดินทางทั้ง พ่อและลูกพ่อแม่และลูกเนี่ยครับไกลแต่ว่าปู่ย่าเนี่ยถูกทิ้งให้อยู่บ้าน แล้วก็เป็นคนที่ต้องการการดูแลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็พะวักพะวงวุ่นวายไปหมดเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับเมืองก็คือการที่มีความแหล่งเสื่อมโทรมอยู่ในเมืองนะไม่มีเงินในการทำการรีโนเวทมีปัญหาภายใน ความความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเพราะไม่ได้แบ่งโซนเป็นสัดเป็นส่วนแต่ถ้าจะมีบ้านเป็นสัดเป็นส่วนก็ไกลแล้วก็เป็นภาระหนี้สินก้อนใหญ่ๆตามมาและแถมยังมีค่าใช้จ่ายอันอื่นๆเนาะค่าเดินทาง ค่าความกังวลในการที่ต้องอยู่ในพื้นที่ที่ห่างไกล แล้วก็ถึงวัยหนึ่งที่ต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆเนี่ยโรงพยาบาลส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยู่แถวนั้นอีกนะครับถ้าโรงพยาบาลแถวนั้นชานเมืองเนี่ยส่วนใหญ่โรงพยาบาลรัฐก็ไม่มีโรงพยาบาลรัฐขนาดใหญ่ๆที่จะรองรับโรคซับซ้อนของผู้สูงอายุได้ก็ต้องเข้ามากลางเมืองอีก ก็จะเป็นปัญหาตามไปนะครับดังนั้นสิ่งที่เมืองจะต้องปรับปรุงมันปรับปรุงทั้งสองข้างนะครับปรับปรุงในระบบของกายภาพอย่างเดียวคงไม่เพียงพอจะจัดการยังไงกับกลุ่มผู้สูงอายุใน ตัวของประเทศสิงคโปร์เนี่ยด้วยความที่เดิมเนี่ยเขามีมาตรฐานนะครับ ว่าประชากร หนึ่งพัน คนเนี่ยต้องมีเรื่องของเนอร์เซอรี่ศูนย์ดูแลเด็กเล็กเนี่ยหนึ่ง หนึ่งศูนย์มาตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วครับแล้วก็มาพัฒนามาในรูปแบบนั้น แล้ววันนี้ผ่านไปนะครับหกสิบปี ห้าสิบถึงหกสิบปี สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเดิมมันเคยมีศูนย์เด็กเล็กเนี่ยกระจายอยู่ทั่ววันนี้ศูนย์เด็กเล็กเหล่านั้นกลายเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุนะครับให้อยู่ในระยะระแวกบ้านเพราะเขาเตรียมไว้แบบนั้นแล้วเตรียมโทษทีเตรียม ศูนย์เด็กเล็กไว้แล้ววันนี้พื้นที่เหล่านั้นเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นศูนย์ผู้สูงอายุเพื่อรองรับกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็เป็นเรื่องที่ดูน่าสนใจครับเพราะว่ามีคนบางคนบางคนเท่านั้นนะครับเมื่อก่อนเคยตอนวัยเด็กเคยเข้าศูนย์เด็กเล็กที่นี่วันนี้กลับมาในฐานะผู้สูงอายุกลับมาที่ศูนย์เดิมเพราะฉะนั้น รัฐอาจจะต้องแบกรับภาระตรงนี้เพื่อลดภาระของ Sandwich Generation ลงไปบ้างนะครับในการที่จะมีศูนย์ดูแลต่างๆที่อยู่ในราคาที่เหมาะสมแล้วก็มีมาตรฐานต่างๆเมื่อวันที่วัยเด็กต้องออกไปโรงเรียนแล้วนะครับในวันที่วัยผู้ใหญ่วัยกลุ่มผู้สูงอายุนะครับกับวัยเด็กนะเด็กยังเล็กอยู่เนี่ยคือ คนวัยแซนด์วิชก็ได้อรรถประโยชน์นะออกไปทำงานได้มีคนดูแลเด็กเล็กที่ยังไม่เข้าโรงเรียนอยู่บ้านอาจจะมีคนไปรับลูกแถวบ้านนะแต่ถึงวันหนึ่งที่ลูกเข้าโรงเรียนมัธยมหรือเรียนไกลขึ้นเนี่ย ในเวลาเดียวกันกลุ่มผู้สูงอายุเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับทิ้งไว้อยู่บ้านคนเดียวอาจจะไม่ได้ต่อไปแล้วเพราะฉะนั้น รัฐจะต้องแบกรับภาระตรงนี้เพิ่มมากขึ้นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุจะจะต้องกระจายไปนะครับจะสนับสนุนภาคเอกชนหรือรัฐจะตั้งเองก็ตามทีแต่ต้องมีเงินสนับสนุนหรือกลไกที่จะทำให้อยู่ในราคาที่เหมาะสมที่ทำลดภาระของกลุ่ม Sandwich Generation ลงต่อมาครับคือการให้เงินสนับสนุนในการทำการรีโนเวทบ้านเดิม นะครับ กองทุนพัฒนาชุมชนกองทุนกลุ่มคนพิการกองทุนดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคงต้องใช้วิธีการ matching fund นะครับในตัวของประเทศอังกฤษมีนะครับใช้วิธีการที่เรียกว่า ลดภาระ ของการที่จะเข้าสู่บ้านบางแคผมใช้ตรงๆก็คือลดภาระของการเข้าสู่กลุ่มของ ที่ต้องดูแลโดยโดยรัฐ คือเขาแยกเป็นกลุ่มครับกลุ่มรวยสุดกลุ่มรวยช่างมันเขาดูแลกันเองได้นะกลุ่มจนสุดนะยังไงก็ต้องเข้าบ้านสวัสดิการของรัฐนะครับสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ แต่มันจะมีคนกลุ่มหนึ่ง ที่อยู่ประมาณกลางๆนี่แหละแต่ไม่มีเงินในการ ทำการรีโนเวทบ้านอย่างเหมาะสมกับ การเป็น sandwich generation การมีกลุ่มผู้สูงอายุอยู่ในบ้านนะครับแล้วการมีเด็กอยู่ในบ้านก็ตามทีเถอะ ไม่มีเงินเพียงพอ ไม่มีเงินเพียงพอนะครับมีอยู่ส่วนหนึ่งแต่ไม่สามารถทำได้ยังจ่ายเต็มไม่ได้ รัฐก็จะไปช่วยเหลือในการสนับสนุนใช้วิธี matching fund อาจจะออกให้ครึ่งๆนะที่แทนที่จะมีคนไหลเข้าสู่บ้านบางแคเป็นจำนวนมาก ก็ลดลงครับเอาคนที่จ่ายไหวเนี่ยพอจะจ่ายไหวจ่ายได้เท่าไหร่ล่ะ ที่เหลือใช้กองทุนคนพิการกองทุนผู้สูงอายุต่างๆเนี่ยเข้ามาเติมอาจจะให้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามระดับรายได้เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถอยู่ในบ้านของตัวเองต่อไปได้อย่างมีคุณภาพดี บริการเรื่องของระบบสาธารณสุขก็ต้องปรับตัวครับเพราะว่าการรองรับกลุ่มผู้สูงอายุคงต้องวิ่งไปหาที่บ้านมากขึ้นแล้วเมืองคงต้องปรับตัวเองค่อนข้างเยอะรวมถึงสถานที่เรียนของเด็กด้วยเช่นกันการกระจายไปสู่พื้นที่ต่างๆจะทำให้ลด ระยะทางในการเดินทางแล้วก็ลดปัญหาในการเดินทางลงแล้วก็ทำให้กลุ่มคนวัย สี่สิบถึงหกสิบ เนี่ยลดภาระลดความเครียดในชีวิตลงไปได้ค่อนข้างเยอะแล้วต้องวางแผนระยะยาวด้วยครับเพราะที่ผมบอกไว้ตอนกลางๆว่ากลุ่มนี้ต่อไปจะไม่มีต่อไปแล้วเพราะว่า วัยเขาจะเตรียมตัวดีขึ้นแล้วก็จะเป็นผู้สูงอายุที่มี การลงทุนล่วงหน้าและอื่นๆที่เพียงพอณเวลานั้นเราคงขยับ ขยับ ค่าค่าใช้ค่าค่าใช้บริการสถานดูแลผู้สูงอายุได้มากขึ้นนะครับ เห็นภาพนะครับชัดเจนกับ Sandwich Generation วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้กับ Urban Talk Thailand นะครับและถ้าท่านอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับชีวิตเมืองและการพัฒนาเมืองพิมพ์ไว้ใต้ลิงก์เราจะพยายามหามาตอบสนองท่านเพื่อให้ทุกท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นวันนี้ลาไปแค่นี้สวัสดีครับ